ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้าครับ รุ่นเป็นของแบรนด์ยี่ห้อ S.yairi ครับ รุ่น Y E ห้าสิบ ครับ AM นะครับ นี่ไฟฟ้าก็ใช้งานได้ปกติเป็นของ Fishman Classic สี่ นะครับ นี่ปรับ volume นะครับ อันนี้เป็นเสียงเปล่าปิด volume ไว้ นี่ volume สุด ปรับดูที่ อี คิว เบสก่อนนะครับ เบส อันนี้มากสุด เอาตรงกลางนะครับ อันนี้ middle ครับ มากสุด middle น้อยสุดนะครับ กลับไว้ตรงกลาง อันนี้แหลมสุดครับ แหลมน้อยสุด กลับไปตรงกลางครับ นี่ก็ brilliant ครับ ต่ำสุดครับ มากสุด เสียงมันก็จะมีความใสขึ้น อันนี้ต้องปรับต่ำสุด มานี่ครับ ขอบคุณครับ